สี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด ด้วยนะครับ สิบแปด จะเป็น สี่ ชิ้นนะ แบ่งติด สี่ ชิ้นนะครับ สิบแปด นะ
นะคะลูกค้าลองดูตะกร้าที่ ห้าสิบสองถึงหกสิบสอง นะ ส่วนสีดำธรรมชาตินะคะ จะมีแค่ตะกร้า ห้าสิบสี่ เนาะแล้วก็ ห้าสิบเก้า แล้วก็ ห้าสิบแปด ค่ะ ลองดูก่อนได้นะคะ ตะกร้าที่ ห้าสิบสี่ จะเป็นปลายสไลด์เลเยอร์ สวยมากตะกร้านี้ สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เลยนะคะ ลูกค้าค่ะหลังจากนั้นลูกค้ารอสินค้านะประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ พรุ่งนี้วันวันศุกร์ใช่ปะ สวย ใครที่ชอบแบบผมยาวทรงสไลด์เลเยอร์นะคะ แล้วก็หน้าไม้ยาวจัดตัวตะกร้านี้ไปได้เลย
Hairpiece ตัวยู
ตะกร้านี้
อยากได้ hairpiece ตัวยูสีดำธรรมชาติ
ด้านหลังนะคะ สีดำเหรอฮาวิกตัวยูใช่ไหมตอนนี้ที่เหลือรู้สึกว่าแค่ตะกร้า
อยาก
ห้าสิบสี่ไหม
hairpiece hairpiece ตัวยู
อ๋อ hairpiece ตัววีใช่ไหมลูกค้าจ๋า ปึ๊บ
อันนี้
สีมินสวยมากทุกคนค่ะเข้าค่ะ